เอ่อมาดู ความงามของแตงโมนะครับที่ใช้ กับมูลไส้ไส้เดือนเนาะ อันนี้ก็คือ รอจับลูกเลี้ยงลูกนะครับ งามคักงามเน่ครับเราใช้มูลไส้เดือนนะครับ นะแล้วก็ได้น้ำมูลไส้เดือนเนี่ยปล่อยมาตามน้ำเลยนะครับให้เขากินด้วยนะครับ ดูความแข็งแรงสมบูรณ์ของแตงโมนะครับว่างามขนาดไหน อ่าความมหัศจรรย์ของมูลไส้เดือนนะครับพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเด้อครับเด้อ เอองามคักงามเนี่ย งามบ่หยุดบ่หย่อนนะครับ ยอดเขายังฟูขึ้นนะครับเห็นไหมครับ นี่อย่างนี้ก็ กำไรไม่ต้องพูดถึงนะครับ ยอดฟูเลยนะครับอ่ามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยดูฝั่งนี้ก็ฟูเหมือนกันนะครับ ดูยอดเขานะครับอุ้ยพี่น้องเลย นี่แหละคือมหัศจรรย์ของมูลไส้เดือนนะครับ ขนาดเรารองพื้นไม่เยอะเด้เอากำมือหนึ่งก็ว่านว่านว่านไปนะครับว่านรองพื้นว่านตอนขึ้นร่องขึ้นคูเนาะ ในคลิปมีอยู่เออทีนี้ก็ ปล่อยตามน้ำเลี้ยงมานะครับ มีการให้ปุ๋ยบ้างนะครับนี่ เสริมนิดหน่อยนะครับเพื่อให้เขาวิ่งให้เขาออกตัวได้ เออคือ ดูความงามเนาะพี่น้อง มูลไส้เดือนนะครับตอนนี้ก็กำลังผลิตอยู่นะครับกำลังจะ ผลิตเออเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่ามูลไส้เดือน เราผลิตกันยังไงเนาะ ไปดูตัวไส้เดือนด้วยนะครับ ไปนะครับโอเคไปเลยครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นที่ว่าเรา นี่แหละครับเราเลี้ยงไส้เดือนนะครับเนาะ แล้วก็ มาดูกันนะครับว่า ปุ๋ยมูลไส้เดือนแล้วก็ตัวไส้เดือนเนาะครับพามาดูครับเราเลี้ยงแบบเป็นกอง กองบนกองปูนนะครับ ถ้าไม่เทปูนไม่ได้นะเดี๋ยวไส้เดือนมันจะหนีหมด นะครับผมอย่างนี้นะครับมามาดูตรงนี้ อันนี้เป็นใบใบไผ่ที่เรามันก็ ปลิวมาก็เลยกวดเข้าไปแล้วเขาก็กินหมดนะครับไม่กินเวลาเราใช้งานเราก็ไปร่อน ร่อนในเครื่องร่อนนี้นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวพามาดูตัวเนาะ แล้วเขามีตัวไหมนะครับนี่ครับนี่ตัวไส้เดือนนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ไส้เดือนตัวเล็กๆ นี่ครับ อันนี้คือตัวไส้เดือน ที่ที่ที่ทำปุ๋ยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับที่เขากินปุ๋ยเป็นเป็นขุยๆนี่ก็คือมูลเขาครับเขากินกินทั้งคืนกินทั้งวันนะครับ ไม่หลับไม่นอนนะครับกินเรื่อยๆแล้วก็ถ่ายออกนะครับ นี่ครับดูเข้าไปนะโอเค ปิดไว้นะครับตัวเล็กกำลังเขาถ้าเขาสมบูรณ์เขาก็จะไข่แล้วก็มีลูกนะครับอันนี้คือการแบบนี้เทคนิคการขยายพันธุ์ของเรานะครับ ขยายขยายตัวไส้เดือนเนาะ ก็ต้องรอวันเวลาไปเรื่อยๆ ระยะเวลาก็นานอยู่นะครับเป็นเดือนนะ กว่ามันจะโตนะครับ นี่ครับมาดูเนาะ นี่นะครับ ดูตัวไส้เดือนนะครับ อัตราที่เขาอยู่หรือเขาเขากินนี่ ต้องแค่แบบนี้นะครับประมาณ สามกิโลต่อหนึ่งตารางนะครับ ปล่อยลงไปเขาจะไล่กินเองเขาครับเห็นไหมครับ นี่คือไส้เดือนนะครับที่ ตัวสมบูรณ์นะครับแบบนี้เขาเขากินอาหารสมบูรณ์ มูลบัวนะครับมูลบัวแช่น้ำก่อนนะครับแล้วก็ เอามาให้มันกินเนาะ ให้ดูอีกนะครับอ่ะนี่นี่ก็คือมูลเขาเห็นไหมครับมูลเขาก็จะถ่ายขึ้นข้างบนนะ นะครับนี่อย่างนี้เป็น แต่ภาษาอีสานเขาก็เรียกว่าเป็นขวยนะครับเป็นขวยขวย นี่นี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ อืม เขากินแล้วก็ถ่ายขึ้นข้างบนนะครับก็จะได้กินไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับทำไมเขาถึงชอบมาอยู่ขอบนี่ครับตัวตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเขาชอบมาอยู่ขอบ มันมันมันจะให้ลูกมันอยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงกลางว่ามีไว้เขาหมดไออันนี้มูลเขาหมดนะครับ เราพยายามรดน้ำขอบให้เปียกหน่อยนะครับอย่างนี้ รดน้ำทางขอบให้เปียกหน่อย ตรงกลางอย่าให้เปียกมากเดี๋ยวมันจะแน่นเกินนะครับ โอเคนะครับเราจะดูตรงกลางว่ามีตัวไหมมีตัวตัวของเขาไหมครับ นี่นะครับอยู่ตรงกลางมีจะมีแต่ลูกเขานะครับเห็นไหมครับเต็มเลยนะครับลูกเขานี่ นี่แดงๆนี่นี่นี่ นี่นะครับนี่ คือตัวแม่เขานี่จะไปอยู่ตามขอบนะครับอยู่กลางนี่จะเป็นลูกนะครับ ลูกเขาก็กินก็ถ่ายเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะแอบมีตัวตัวแม่มาอยู่ด้วยนะครับนี่นะครับเห็นไหม นี่จะลูกเขานะครับอยู่ข้างในนี้ นี่ครับลูกเขากินกันข้างใน โอเคนะครับ วิธีการก็จากมูลไส้เดือนที่เราเลี้ยงไว้ นี่ครับมูลเขาหมดเลย เขากินแล้วเขาก็ถ่ายออกมาเป็นมูลเขาหมดละเอียดแบบนี้นะครับเป็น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 ควยๆขึ้นมา พาดูนะครับกี่ตัว ถ้าไรขวยเยอะก็ยิ่งตัวเยอะนะครับ นี่นะครับพี่น้องเห็นไหมครับ นี่น้อง เต็มเลยนะครับ ไส้เดือน นะครับ อันนี้เป็น มูลวัวเขาจะไข่ไว้ในนี้เป็นก้อน ยัดไว้นะครับ อ่า เราไปดูข้างในกัน ดูมีดูมีตัวเขาไหมข้างใน อ่านะครับข้างในก็จะมีตัวเล็กๆนะครับเห็นไหมครับ เขาจะไข่ไว้ข้างในนะครับ นี่นะครับ นี่แดงๆเล็กๆนี่นะครับ สั้นๆเองนะครับตัวเล็กๆจิ๋วๆนี่นี่เขาจะไข่ไว้ข้างในนะครับ ไข่ข้างในเขาจะไม่แย่งอาหารกินนะครับเขาจะไม่กินอาหารของลูกเขา ถ้าไข่ไว้ข้างในแล้วเขาก็จะมาอยู่ข้างตามขอบนะทีนี้เวลาเราเราก็ตักตัก โกยร่อนเอาข้างๆนะครับเอาไปเอาไปร่อนออกแล้วก็ขยาย แล้วก็ขยายออกไปอีกนะครับ ตรงนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็ขยายออกมา จะพาไปดูตรงที่ว่าเหลือแต่ลูกมันเรื่องเขาก็จะโตเขาก็จะ เขาก็จะเป็นวงจรเขานะครับเนาะเราต้องรู้จักวงจรของไส้เดือนนะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมเขาก็จะ ดูนะ นี่ครับตัวเริ่มใหญ่เขาก็จะมาอยู่ตามขอบนะครับ อ่า ตัวเล็กก็มีนะครับแต่มันจะเป็นตัววัยรุ่นแล้ว นะครับส่วนที่อยู่ข้างในนี่จะเป็นตัวเล็กและไข่เขากำลังจะไข่ จะมีอาหารอยู่ข้างในเขาก็จะเขาก็จะกินอยู่ข้างในนะครับนะ นี่ครับตัวแรงๆนี่ครับเห็นไหมนี่เล็กๆนี่ครับนี่ อืมนี่วิธีการนี่บางเขาจะวางไข่ข้างใน นี่นะครับเห็นไหมครับเต็มเลยนะครับน้อง นี่พอเขาโตหน่อยเขาก็จะค่อยออกมาข้างๆนะครับ เขาจะไม่อยู่ข้างในเขาจะให้ตัวเล็กอยู่ข้างใน